นี่จ้าแหล่งดินผลิตดินสอพองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเนี่ย ตั้งแต่เช้าลูกค้ามากันแบบแน่นตึบตึบตึบเลยดูสวยงามมากเลยเห็นไหม ที่เห็นในกองนี่คือ มีคนจองหมดแล้วนะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้เพื่อนๆต้องรีบกันมาแบบ อะไรดีล่ะ มันจะมีลานเป็นบางลานที่ว่าเขาไม่ได้รับจองอ่ะเพื่อนๆก็มาสั่งจองเอามานั่งรอกันเอาไปเลยอ่ะพิกัด ไอเนี่ยหมู่บ้าน หินสองก้อนอ่ะมันจะอยู่ติดคลองสะพาน7เลย สะพาน6จะมีรถวิ่งมารับกันทั้งวันนะตลอดเลยเมื่อกี้ยายพินเข้ามานี่รถหลายคันมากเลย จากที่คนทำเขาบอกว่าปีนี้ขายดีที่สุดในรอบ50 ปีที่เขาเคยทำมา ไม่เคยมีปีไหนขายดีเท่าปีนี้หยอดกันทั้งคืนจ้ะ เขาขายตลอดทั้งคืนทั้งวันนะเพราะว่ามีคน ทำกันตลอดอ่ะ ขอสินค้าออกไม่ทันเนี่ยแม่ค้าคนสวยคนหยอดคนสวยพักเหนื่อยอยู่ เอาบอกเบอร์โทรมาเลยจ้า
ค่ะ เบอร์โทร 063 ค่ะ 109 3796 ค่ะ ชื่อปาจ้ะ
ราคา เฟซ
อ๋อ ชื่อเฟซชื่อปาสร้อยนภาค่ะ
แล้วก็ ID Line ก็เบอร์นี้เลยจ้ะติดต่อมาได้เลย
ใช่ค่ะ ติดต่อได้ค่ะ
อันแหละส่งเบอร์ไปในไลน์มั้งนะ
ได้จ้ะ
เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ไอ้นี้ เพื่อนๆดูเลยนะถ้าเกิดเป็นก้อนใหญ่ๆนะเขาทำส่งโรงงานนะแต่ว่าถ้าเป็น
ไม่มีแล้วจ้ะตอนนี้
ไม่มีหยอดโรงงานเลย
ไม่มีโรงงานแล้วจ้ะตอนนี้มีแต่แบบ เม็ดเล็ก เม็ดเล็กๆอย่างนี้ทั้งนั้นเลย
ถ้าสั่งวันนี้หลายวันได้ไหม
อ๋อแล้วแต่คิวค่ะตามคิวค่ะ
แล้วแต่คิว แต่ตอนนี้มีคิวอยู่แล้ว7 วัน8 วัน9 วัน
ใช่ใช่ใช่ คือมีตลอดเลย
น้องเขาเคยไปออกรายการด้วยนะเนี่ย
อืมใช่
<laughs> ถ้าช่วงสงกรานต์จะมีดารามาเล่นมาซื้อกันประจำเลยนะ แต่ทุกวันนี้มามืดๆก็คนเยอะจ้ะ
ก็มีค่ะ มีตลอดสายเลยมืดๆก็มีไฟตลอดทั้ง ทุกลานเลย
ปักหมุดมาไอ้นี่หินสองก้อนเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ถ้าเกิดปักหมุดมาก็คือ ถ้าเกิดจะมาหาก็คือชื่อปาค่ะ มาที่นี่มีคนเดียวที่ทำตรงนี้
ลานโพเนี่ย
<laughs> ใช่ต้นโพ
ลานต้นโพนี่เลยจ้ะ อยู่ตรงสนามเด็กเล่นตรงลานโพน้องน่ารักมาก และดินสอพองที่นี่ใช้ไม่ต้องกลัวว่าจะมีสารเคมีไม่มีอะไรเลยนะไม่มีสารฟอกขาวไม่มีอะไรทั้งสิ้น original 100%เต็มจ้ะ ถ้าใครคิดว่าจะมาเอาไปขายรีบติดต่อมานะจ๊ะรีบติดต่อแล้วหรือรีบมาซื้อเพราะว่ายิ่งใกล้วันยิ่งราคาแพงราคาขึ้นวันละ3
ยิ่งราคาแพง
รอบร้านนั้นบอก
ใช่
ตอนเช้า35พอสายหน่อย
40
40พอ
บ่ายๆ45
45บางทีถึง60 50นะ จริงนะเขาบอกว่ามันขึ้นอัปเดตราคาขึ้นกันทั้งวัน ราคาผันผวนยิ่งกว่าหุ้นในตลาดโลกอีกนะดินสอพองตอนเนี้ย จากที่เรามาเห็นไหมดินลดมาขึ้นตลอด
จากตอนนี้ไปขายได้กำไร <laughs> ใช่ค่ะ
ใช่รับตอนนี้ เพราะว่าปีนี้มีให้เล่นตั้ง20กว่าวัน
ใช่ตั้งแต่วันที่1ถึงวันที่21
แค่ปีละ5วันดินสอพองยังขาดตลาดนะแล้วปีนี้เล่นทั้งปีอ่ะ
ใช่ ปีเนี้ยขาดแล้วล่ะเพราะว่าคนที่เขามารับเราอ่ะเขาก็บอกว่าเขาก็ขายดีแล้วเขามาสั่งจากเราเราก็อีกหลายเจ้าคือเราก็ต้องตามคิวเขาไง
ฟังน้องพูดนะจ๊ะ
<laughs>
คนที่คิดจะขายดินสอพองอ่ย่ามามัวนิ่งนอนใจนะเดี๋ยววันหลังค่อยไปก็ได้หุ้ยแดดดีๆเดี๋ยวเขา
ใช ใช่ราคาไม่คงที่นะคะมาได้จริงแต่ว่าราคาไม่คงที่
อย่าให้ฝนตก ถ้าฝนตกราคาขึ้นอีก
<laughs>
ไม่สั่งจองก็ไม่ได้
ใช่ถ้าเกิดไม่สั่งจองก็ไม่ได้
นะ ป้าทำมากี่ปีแล้วเนี่ย
กูทำไม่ไหวเลยตอนนี้ไม่ได้ทำเลย
ช่วยเก็บดินอย่างเดียวมาช่วยหนูมาช่วยหลาน
ไม่ได้ทำช่วยเก็บอย่างเดียว ช่วยหลาน ขอชิมลูกนะ
เอาเลยเลย
ไม่เคยกินสีเหลือง
<laughs> มะเขือเทศปลูกเองด้วย
จริงอ่ะ
ใช่หลานสาวปลูก
อร่อยเคยกินแต่สีแดง อร่อย
มาจากอะไรนะ
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์
บุรีรัมย์ เนื้อแน่นตึ๊บเลยเนาะ มากับจ๊ะเอ๋ช่องจ๊ะเอ๋ Channel เอาไปทำไอ้นั่นได้เอาไปห่อไข่ทำไข่ดินสอพอง
ใช่ไข่เค็มดินสอพองทำแป้งทำหลายอย่าง
ชอบมากปะ ขอบคุณมากนะจ๊ะน้องปลาที่ให้ถ่าย
ค่ะขอบคุณค่ะ
รีบๆกันนะจ๊ะรีบๆกันนะจ๊ะ คนเก็บยิ้มเก็บไม่ทันนะ
สั่งก่อนสั่งก่อนได้ก่อน
สั่งก่อนได้ก่อนแถมไปต่อกำไรงามแต่ถ้าเกิดมาที่หลังเนี่ยคือก็
งาม
ต้องรอคิว
รอคิวแล้วอีกอย่างอ่ะก็ไปต่อกำไรแทบจะไม่ได้เพราะว่าราคามันขึ้นตลอด
ใช่ ใช่
เฮงเฮงเฮงครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
รวยๆครับ ไป เดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาเที่ยวใหม่ ขายดีดู เพลินเนาะเนี่ยเขารอเก็บปุ๊บหมดปั๊บเก็บปุ๊บหมดปั๊บ ใหญ่ใหญ่จริง2 กิโลระยะทางอะวิ่งเข้ามา ดินสอพองล้วนๆที่นี่แหล่งผลิตที่เหมาะที่สุดเดี๋ยวขอเดินไปดูข้างหน้านะเดี๋ยวไปขึ้นข้างหน้านะ เนี่ย เห็นไหม เก็บปุ๊บขายได้ปั๊บเดี๋ยวไปถามยาย อันนี้แหล่งนี้เขาคืออยู่ติดแม่น้ำไอ้นี่ไงคลองชัยนาทป่าสัก ยายจ๋าขายดีไหมดีจ้ะ ขออนุญาตถ่ายลง YouTube นะ ขายจองหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย ขอจองแล้ว ขอจองแล้วจ้า <laughs> เขาจองแล้วจ้า ค่ะ ลานโทรปะ ขอบคุณมากจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ